โอ้อ่าใช่จริงด้วย โอ้เพิ่งท้องว่ะ ไอเด็กสองคนหน้านี้คิดว่าเป็นลูกเราแต่ไม่ใช่ว่ะ ไอตอนช่วงเดินทางอ่ะ อันนี้คือแบบเอาอะเกิดมีเด็กน้อยๆนะฮะหนึ่งชีวิตเกิดขึ้นมาแล้วแล้วเรา ตื่นมาที่ไหนเนี่ยฮึ ที่มาที่ใดกัน มืดตื้อๆไปหมดเลย แล้วดอกไม้นี่โอ้ดูซี่นี่ไงนี่ลูกนี่ไงพ่อเองนี่ฟังคันเนี่ยฟังเด็กแบบกำลังแบบอ่าเตะเตะท้องอยู่เออ เด็กกำลังดิ้นอยู่เลยเนี่ยพ่อแบบเงี่ยวหูฟังเลย ไปขึ้นไปข้างบนก่อน โอ้โหแต่มืดมืดมากเลยครับขอขอแฝงเฮ้ยขอแสงหน่อยได้ไหม โอ้แน่นอนโยนเชือกไปเกาะเลยปาบ แล้วให้ทำอะไรครับ กดมันดึงลงมาเหลืออะไรอ่ะ มีการโยก โยกมาลงมาปั๊บ ปล่อยแสงออกไปอู้ เอ้าดอกไม้โต โอ้คือดามโมโนะอ่าผลไม้ เออหมายหมายหมายถึงพืชผลแบบ ของคนหรือเปล่าฮะยังไงวะ เออ โอเคฮะโอ้ สวยงามจริงๆ แล้วตูไปไหนต่อวะเนี่ยฮะไหนดู ให้ปีนต้นไม้หรือเปล่าอ่ะนี่ไงพืชผลงอกงามอึ๊บยังไง ฉันเห็นเอ่อเอ่อจะบะจะบะเชยเชยเดี๋ยวฉันทำอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยว <laughs> มาทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อ่ากระโดดดึงดึงกระโดดหยองหยอง อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว อ่ะกระโดดลงไปชืบชั่วอ้ว เอ้า นี่ไงอ๋อเดี๋ยวนะมันมันต้องเร่งไปเร่งมานี่ว่ะเออกูก็ลืม ลืม passion มาซะได้ว่าเราต้องดีเออ มันต้องมีการแบบเล่นกับเวลาด้วยโอ้โหไอเราก็งงว่ากูจะขึ้นไปยังไงวะอ่ะโอเค ครับอืออะจุ๊บโอ้เป็นไงเราดิ้มนวลเฮิบ อย่า มาลงมานี่ไม้ชันขึ้นซะดีๆปั๊บเนอยังตรงต่อไปก่อนนะครับปั๊บ บัดดี้ชุบอื้อมุมกล้องหน้าตายเหลือเกินเราเนี่ย <laughs> โอ้กลัวตกจังเฮ้ยจ้าอู้ นุ่มฟูเลยฮะมาเฮิบอือหือเอาว่ะ ไปต่อครับผมตืดตืดตืดเจออีกแล้วเจอนุ่มฟูนุ่มฟูนุ่มฟูวู้ฮู้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยฮึบอือมาฮึบอือโอเคป๊าบขึ้นมานี่ชูแวบอืมโอ้โหแบบนุ่มจัดๆเลยเดี๋ยวนะย่อย่อโอเคฮึบอือมาตรงโอ้เจอแล้วอึ๊บอันที่หนึ่งป๊าบอยู่สมืดเลยนะนั่นคืออะไร โอ้อะไรอะอ๋อเดินออกมาข้างนอกว่ะ เหมือนแบบกลัวแบบเอออย่าอย่ามาเดินเขาเรียกอะไรอะอย่ามาเดินมากเออลูกกำลังแบบเพิ่งเพิ่งท้องต้องระวังหน่อยนะฮันนี่เอ้ยกูด้วยระวังด้วยเฮ้ยเราอุตส่าห์เตือนฮันนี่ว่าระวังหน่อยเออคนท้องคนไส้เออต้องระวังแต่กูตกซะเองฮึบอือมันจะเอาอีกแล้วเหรอ โอ้โหปั๊บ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 อะเจอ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 ช่วยชู มา โอ้โห ไม่ได้กินแล้วทีนี้อือโอ๊ยหน้าขมำครับ เดี๋ยวนะ มัน เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะ ตรงกลาง มันแปลกๆเราคงไม่พลาดตรงไหนสินะ ฮึบมานี่ก่อนปาบ เออโอ้โหมันเป็นขึ้นไปสุดเลยเว้ยเฮ้ย มานี่ซิลงมาลงมาก่อนลงมาก่อนเพื่อนเออนั่นแหละนั่นแหละฮึบเอี้ย ฮึบแล้วก็โอเคมามะมามะมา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  ตรงไหนอีกตรงไหนอีกปึ๊บให้มันลงมาก่อนปาบอือ ปึ๊บนี่แล้วก็ลงตรงนี้ปึ๊บอืมตรงนี้สูงไปลงมาหน่อยลงมาหน่อยเออนั่นแหละกำลังดี เออเฮึบอืมโอ้โหตอนนี้ยังชิวอยู่ตอนนี้ยังชิวอยู่ปาบจังชิวไม่ชิวแล้ว ปั๊บ ฮึบอือ โอเค ดึงอีกแล้วเหรอต้องการแสงไฟว่ะ มาฉันต้องการแสงไฟอือกระชากมาลงมา เฮิบ อือมาเร็วมามาแตกไม่แตกเปรี้ยงเรียบร้อย โอ้เอาวางงอกอีกแล้วครับ ยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ รอที่จะออกผลว่ะ อ่าดูดิ ยังไม่บานนะยังยังตูมอยู่ตอนนี้ดอกไม้ยังตูมอยู่ เฮ้บ อันนี้เดินขึ้นไปได้ใช่ไหมครับได้แน่นอนอ่าโอเคเป็นอย่างที่คาดไว้ต้องแบบค่อยๆค่อยๆทรงตัวดีๆเฮ้บ ยังไงอึบโอ้เอาว่ะฉลุยฉลุยฉลุย นั่นแหละอย่างนั้นแหละลุงเออจะเฮ้ยเอาโห เออเจ้า ว้าว ดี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  อันนี้ดีๆแล้วเออนั่นแหละตรงไปเรื่อยๆมันต้องอย่างนั้นอย่าออกโลกลู่เฉยเฉยอย่าออกลอกนอกลู่นอกทางนะโอเค นี่แหละอันตรายเลยทางนี้มาปั๊บทางนี้ปึ๊บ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  โอเค แล้วเวลากระโดดขึ้นนี่โอเคเสียวเลยกูปึ๊บยังไงอ่ะโอ้ ดูสิดูบัดช่างสวยงามเหลือเกินโอ้ขึ้นไปบนอ่ะโอ้เดี๋ยวนะปึ๊บไม่มีอะไรเดี๋ยว <laughs> ไม่มีอะไรนี่หว่าโอเคขึ้นมานี่แฟบ ตายตรงนี้โอ้โหนี่มันอันตรายว่ะฮึบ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 โอเคโอเคโอเคไปไปไปค่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆนิ่มๆนิ่มๆเจ้าไปเฮ้ยเฮ้ยโจ้เฮ้ยเฮ้ยนิ่มๆโอ้ เล็งเล็งยากนิดนึงฮึบตรงนี้เป็นอะไรแน่เลย เออลงมาดีก่อนป้าบชึบอึบเจ้า กูลงไปไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย อึบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเฮ้ยจะอ่า ต้องใช้ความกล้าโอเคโอเคโอเคฮึบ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 ผมเชื่อว่าข้างบนนี้จะไอ้ ไม่ใช่ข้างบนครับข้างล่างเอ้ยเดี๋ยวนะ เลื้อยขึ้นไปเลื้อยเลื้อยปับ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 เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเอออันไหนวะอันนี้แน่เอ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า โอ้คิดว่าตายโอ้ เหมือนเดิมฟังเสียงลูกน้อยของเรา <laughs> โอ้ลงมาตรงนี้ซะตอนแรกก็จบแล้วเออไหนดูดิไปไหนได้ไปได้นี้อันนี้ทางนี้ได้ทางเดียวเนาะโอเคกลับได้เวลากลับแล้ว อุ้ยตรงนู้นข้างบนเหมือนเออจะเฮ้ย มันไปต่อได้วะเฮ้ย มา เฮ้ยสรุปทางไหนไปทางไปต่อวะเนี่ยเฮ้ยมาโอเคได้เวลาเดินทางไปต่อของเราแล้วเออ เออลงมานี่ปราบขึ้นตรงนี้ชวบ เออแล้วก็อือลงมาตายตรงนี้แล้วไอ้นี่มันขึ้นไปไหนอะโอ้ ทางวนฉันละเกียจทางวนเหลือเกิน เฮ้ยไม่ใช่เลยมันมันคือแบบว่ามันมันเดินยากอะเออเฮ้ยมองไม่เห็นด้วยโอ้โหดูมุมกล้องซะด้วยสิ เฮ้ย เดินวนขึ้นไป อย่าได้ออกลอกลู่นอกทางหรือเท้าลื่นเด็ดขาดมานี่ป๊าบสวยงามกำลังนิ่งเลยตอนนี้โอ้โหบอกเลย ปึ๊บเจออุ้ยโอ้คลอดแล้วอย่างนั้นเหรอลูกชายหรือลูกสาวอ่ะดูซิ โอ้เอายังไม่คลอดว่ะเดี๋ยวกำลังทำเตียงอยู่ ตอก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 โอ้ท้องเริ่มโตแล้วนี่ภูมิใจเหลือเกินเราในตอนนั้น ว้า ในลูกแฝดนี่เจ๋งเลยนะบอกเลยแต่ไม่รู้นะฮะลูกสาวลูกชาย หรือแฝดหรือเดียวยังไงครับเอออุ้ยโอ้มีอะไรมารับเราด้วยเฮ้ยเอาโอ้โห แบบว่าผมคำนวณพลาดไปหน่อยครับเออมันต้องลงต่ำกว่านี้เออนั่นเนี่ยไอเราคิดอุ้ยอะไรอ่ะมันดึงดึงดึงมีแสงด้วยอ่ะดูดิเนี่ยจึง มีแสงไฟด้วยจุ๊บโอ้ มันเด้งดึงว่ะ มันเด้งดึงหือปุ๊บปั๊บปั๊บโอ้ชัวโอ้เอาว่ามาเจออีกแล้วเกี่ยวปุ๊บ มา ขอแสงสว่างทีเฮ้บเอออันนี้มันเออพืชผลอันนี้มันคือพืชผลแน่เลยว่ะ พืชผลในไตเติลที่ว่าที่เอ่อที่มันขึ้นมานะ นี่มันเริ่มบานแล้ว มาเดี๋ยวไม่ใช่มันมันเริ่มเอ่อเติบโตขึ้นมาอีกแล้วก็พร้อมที่จะเบ่งบานยังไม่บานอีกเหรอครับ โอ้โหเอาบิน บินแน่เลยผมว่าบินบินนั่นไงโอ้โหผมบอกแล้วบินชวบโอ้โหว่ายอากาศอีกแล้วว่า โอ้โหบอกเลยว่าชอบเลยครับอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยฮะ ลุงบินดีๆไม่เป็นเหรอครับ เฮ้ยมันตกได้ยังไงอ่ะเออมา โอเคบินไปก่อนแวบแวบแวบโอ้ตามไปครับตามเสียงไปตามสายลม ตามแสง หรือโอ้โหพาเรามาจอดตรงนี้แชวบอ๋อ หน้าขมำเลยลงมาสิ ที่ชอบอ่ะตอนนี้อันเนี้ยมันแบบ มันนิ่มๆอ่ะเออ แล้วก็แบบมีแสงด้วยอ้าวเดี๋ยวไปไหนกูเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวลงมาข้างล่างแฟบ เปิบเออเฮ้ยเดี๋ยวฮึบอุ้ยถึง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 เออเกือบไปแล้ว อ่ามาเจอตรงนี้อีกเฮ้บเออชอ ดึงอีกแล้วครับท่าน มา เฮ้บอือ ฮึบ แตกดังเพลง บวมบัวโอเค เอาวาโตอีกแล้วครับผมมือนั่นแหละพอสูงขึ้นไป สูงขึ้นอีกสูง ปาบบานหรือยังครับยังไม่บานอีก โอ้โหกว่าจะบานนานมากเลยนะเนี่ยฮะ ต้องสูงอีกเท่าไหร่ครับฮะ มาไปต่อ เฮ้บอืออะโจ ดีนะโดดไม่เกิดจบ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 โอ้เจ้าเฮ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย อันนี้ก็ลงมาข้างล่างเออมันหดลงด้วยอ่ะโอ้ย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 เชิบโอเคเออเกือบเกือบไม่พ้นแล้วเมื่อกี้นี้เฮ้บจ้าอู้โอ้ยโอ้ยจะโดดเลยจะโดดเลยเลยอ๋อไม่เลยไม่เลยไม่เลย โอเค เรายังคงแบบความ balance ของเราได้อยู่ครับอ่านั่นแหละตายขึ้นไป เออ เดี๋ยวนะมันงอกได้ปะเนี่ยเฮ้บโอ้ยมันหดว่ะไม่งอกครับมันหดอึ๊บนี่ชวบ อ้าวชิบหายแล้วเดี๋ยวนะฮึบ อ๋อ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 ขึ้นไปข้างบนเหรอโอ้เฮ้ยเออมันเดินยากว่ะเฮ้ย เอา โอ้โห เฮ้ยใช่ โอ้โหกู เออเออไหนที่สุดไหนที่สุดเฮ้ยลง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 มึงดีๆกูมึงดีๆกูนะเออเออไหนที่สุดไหนที่สุดแล้วก็มาถึงนี่แล้วอือมาได้เวลาฮึบฮึบฮึบค่อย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 ๆอ่ะเชิบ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 โอเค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 เฮิบเฮิบปั๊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 บเฮ้ยจุดโอ้เออเราลืมไปว่าเราหยุดหยุดหยุดเวลาได้อึบอึบมาถึงนี่แล้วจะเฮ้ยโอ้โหไอ้พระเจ้า โอเคโอเคมามามาโอ้โหกว่าจะกว่าจะมาถึงนี่บอกเลยนะว่ามันเดินมันเดินไกลมากนะมันเดินไกลมากนะเฮ้ยเจ้าเอาเออชุบโอเคโอเคโอเคมาปั๊บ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 เฮ้เฮ้เฮ้ ชื่อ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 ค่อยๆกระเดือบขึ้นไปโอเคโอเคโอ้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 ลุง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 เออได้แต่เดินเดินชอชอวัดทูชอไปมึงอย่าตกนะเฮ้ยมึงอย่าตกนะมึงอย่าตกนะกูมาไกลมากเลยนะเพื่อนกูมาไกลมากเลยเดี๋ยวอ๋อโถ่เจ้าเฮ้ยเดี๋ยวกูโดนไปไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหแล้วประเด็นคือ แม่งเดินโคตรไกลอ่ะดูดิไกลมากโอ้โหแล้วดูมามาเกิดตรงเนี้ยนะ โอ้โห มันแทนที่จะแบบ save ใกล้ๆหน่อยก็ไม่ได้แล้วแบบโอ้โหแล้วดูนะกว่าจะมานี่ปุ๊บขึ้นมานี่เสร็จป้าบอึบ นี่มานี่แล้วก็ต้องโอ้โหเดินนี่มาไกลตายขึ้นนี่อีกอือหือแล้วทางนี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะเดินง่ายๆนะเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังเฮิบมานี่ กว่าจะมาปุ๊บดูคุณดูระยะทางดีแม่งแบบแม่งเราก็จะเสี่ยงตายมาถึงนี่ฮึบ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 โอเคปั๊บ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 เฮิบเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอ้าจะเฮ้ยโอ้โหเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ my god โอ้ ใครก็ได้ฆ่ากูที เอาไอ้แม่ย้อย เออเจ้า ชอบเช่า แล้วก็กระโดดจืบเอามึงอะไรอีกเนี่ยเฮ้ยมันกระโดดเด้งอะไรขนาดนั้นวะฮะเออ ไม่ต้องไปไหนแล้วมั้งเฮ้ยโอ้โหไม่ต้องไปไหนจริงๆเออ อ๋ออ๋อเฮ้ยหยุดหยุดอ๋อเนี่ยเหรอ โอ้โหมันโคตรแบบ ฮึบอือมันถึงไหมเนี่ยโอเคโอ้โหกูขอบคุณครับ โอ้ my god มันต้องเล่นแบบนี้เหรออ๋อ กูจะไปรู้กับมึงไหมเฮ้ยเออหือ แม่เจ้าลูกเล่นเยอะแพรวๆมายังไงวะโอเคไอ้นี่มันเลื้อยไปนู่นเดี๋ยวนะปั๊บปั๊บปั๊บโอเคเดี๋ยวกูกูตกแน่เลยว่ะเดี๋ยว ปั๊บมานี่ปุ๊บเอาโอ้โหเฮ้ยปึ๊บนี่มันต้องอย่างนั้นเอา เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วอะไรวะเนี่ยโอเคตามลงอีกนิดนึงเพื่อความชัวร์ครับเออ ปึ๊บนั่นแหละมาแล้วก็ลงไปข้างล่างเออเอ๊บ อึบอือได้สักทีครับ ยังไงอู้สร้างบ้านว่ะ โอ้ท้องเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วครับใกล้จะแบบใกล้จะคลอดแล้วใกล้จะครบกำหนดแล้ว อึ๊บมาป้าเอาโอ้โห อ่ะมาขึ้นตรงนี้ปั๊บอือ ดีๆแล้วเฮิบ ยังไงครับป้าบ คลอดหรือยังอุ้ยเตียงเสร็จแล้วเตียงเด็กน้อยอ่ะดูดิ นี่ไง เรียบร้อยตั้งใจทำอย่างดีเลยนี่โอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้ให้ตายเถอะ นี่เป็นไงเรา โอ้พร้อมหน้าพร้อมตา นี่อ่ะโอ้ดูสิผมทำเองละที่รัก ไปไปต่อครับผม รำลึกความหลัง ต่ออีกอือไป ยังไม่จบแค่นี้อือ อ่ะจึงจึงเออไม่ถึงอีกรวยเอ้ยโอ้โห จุเจ้าชาบเออเอา มาเฮ้ยมึงโดดไปไหนแล้วลุงโอ้โห เฮ้ย เออดีๆแล้วก็หาแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเชี่ยโอ้โห กดจะพะจ้า <laughs> มามาถึงโดยสวัสดิภาพดูซิมึงจะพากูไปไหนครับลงไปอ้าโอเคเพิ่มเพิ่มเออ มาโอ้โหเกือบเกือบตกแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห เออมา เออขึ้นถึงเถอะครับเออขอร้องละเออมา โอ้กูก็จะมาถึงนี่ได้มาครับเออ ดึงผลผลไม้ตกลงมาป๊าบระเบิดตุ้มอีกแล้วมา น่าจะน่าจะสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยฮึบ สูงขึ้นไป เบ่งบานสักทีขอร้อง ฮึบอือยังไม่บานเลยอ่ะโอ้โหเล่นตัวจริงๆเลยเนี่ยฮะ เฮ้ยนี่มีอะไรเนี่ยฮะนี่คิดว่าฉันจะพลาดอย่างนั้นเหรอเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่เลย เออปลายลอยขึ้นไปดูซิ ฮึบเฮ้ยโอ้โหมีแบบนี้เหรอปั๊บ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 ถึงดิครับเออไง โอ้อ๋อเป็นตอนที่เราทำเตียงเสร็จนั่นเองฮึบมาลงไปข้างล่างชวบโอ้ไม่ตายนะครับเออนั่นแหละไม่เป็นไรหรอกแค่นี้แหม่ สูงแค่นี้เองฮึบขึ้นไปเออนั่นแหละว่าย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 เออนั่นแหละ ฮึบ ตายไม่ใช่ตายโต้ลมไปครับเออนั่นแหละ เออ ฉันจะบินบินไป และฉันก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเออ ถึงไม่ถึงป๊าบโอ้โหเอาว่ะ แสงสว่าง โอ้โหหลังๆนี่แบบหลังๆนี่มันตีมแบบเหลืองอร่ามทั้งนั้นเลยว่ะฮึบมาถึงที่อื้อ ทีนี้ก็บานได้แล้วนะเพื่อน ฮึบจะมาถึงยอดแล้ว บานออกมาผมว่ามันต้องเปิดเป็นในนี่แน่เลยอะ เป็นตอนที่แบบลูกคลอดออกมาแล้วอยู่ในบนเตียงอะผมว่าใช่ดูดิ เปิดออกมาป๊าเป็นรูปปั้น ยังไงผมว่าใช่เฮ้ออ้าวชิบหายไม่ใช่ว่ะเชี่ยอะไรเนี่ย ฮะ มี มี อึ๊บอะไรครับมีการกระพริบฮะ ทำไมอ้าวฮะ เฮ้ยชักชักชักเริ่มไม่ดีแล้วเอ้าเดี๋ยว มึงมาสดใสตลอดตลอดแบบตั้งแต่ต้นยันปลายมึงจะมามาฮะไม่ไม่ดับอย่างนี้ดิครับ อุ้ย นี่มันเสียงเต้นของหัวใจหรือเปล่าโอ้ปกป้องฮะเราต้องปกป้องแสงสว่าง ดวงเล็กดวงนี้อ้าวตกลงไปแล้ว โอ้โหค่อยๆพังทลายฮะ ตกไปไหนก็ไม่รู้แมว มืดตึบ